Moshi Moshi สวัสดีคนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะ วันนี้ผมกับคุณอยู่ในเกมของ Seven Knights Rebirth นะครับ เอาละครับผม วันนี้ผมจะพาคุณไปดูทีมผ่านฝันร้าย สิบแปดขีดสิบ นะฮะ เป็นยังไงก็ไปดูเลยฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับผม โอเคฮะ กดหลังผมไปเลยครับ มา
ด้วยดาบเล่มนี้
หมาเปิดด้วยพายก่อนเลยฮะ ล็อตเกาะแล้วก็ติดไฟไปฮะ แต่ไม่มีใครติดไฟแล้ว ล็อตเกาะอย่างเดียว ถือว่าโอเค โอเคครับ ต่อไปคลายครับผม
ที่นี่ เป็นหลุมศพของ
หิวแรงอีกแล้ว
ตายซะ ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
น่าตลกสิ้นดี
โอเค โอ้เฟสแรกสบายๆนะ เฟสหลังนี่อันตรายเลย
ผนึกจะยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เรียกได้ว่าอันตรายเลย โอเค
เปลวไฟเอ๋ย
มาอีกแล้ว ไม่ขัดจังหวะ หาย
โหดช่วงอีก
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
หายทั้งทีมมาเมื่อกี้ สิบแปดขีดสิบก็ยากแล้วนะ
ของ
หลังๆจะขนาดไหนวะ
โหดช่วงอีก เลือดของฉัน
ใจเริ่มมีอาการแน่จังหวะนี้
โลหิตของศัตรู
บอกตรงๆเลยว่าใจเริ่มมีอาการแน่
ข้าจะส่งไปยมโลกเองที่เหลือด้วย
เริ่มการแสดงกันเลยไหม
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย ฉันจะฆ่าแก
โอ้โห เอ้ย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 
อยากลองดีใช่ไหม
ดีนะไม่ตาย ดีนะยกโล่ไว้ โดน โดน โดนนะ แต่ไม่ติดสถานะ
ตรงนั้น เชื่อ
ไม่ติดแค่อัมพาตไม่ใช่เหรอ
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
เฮ้ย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 
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เฮ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว ลุ้นดิ อย่างนี้ลุ้นเลย ลุ้นดิ จังหวะนี้ลุ้นเลย ยกโล่ก่อนดีกว่า กลัว ใครไม่กลัวแล้วผมกลัว โอเคเหมียว <laughs> โดน ติดเถอะ ติด ติด โอ้โห แย่นะ แย่ นี่แหละ อันนี้แหละโคตรแรงฮะ โอ้โห
ปีศาจ
คุณดู คุณดูนี่ถ้ามันยกโล่เมื่อกี้เป็นไง
กำลังกลืน
ผมเป็นผักไปแล้วนะ โอ้โห ผมเป็นผักไปเลยนะ
พายุทมิฬเอ๋ย
โอ้ย เทโอ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โดนว่าติดก่อน อื้อหื
ระวังความมืดเอาไว้ให้ดีล่ะ
อ อาจจะยังนะ
เจอจุดอ่อนแล้วเนี่ย
อุ๊ย
ลงนรกไปซะ
แย่นะ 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 อย่างนี้แย่มากเลยนะ ตาย สวย โอเค ไปฮะ เรียกมา
จะทรงโปรดชี้นำ
ตายอย่างสมเกียรติ
โอ้โห สวยครับ
พลังปีศาจ
โอเค
กำลังกลืนกิน
โอเค กลางโล่เรียบร้อย อื้อหือ สวย โอ้โห เอ็ม วี พี ไปเลย เซฟก่อนนะ เซฟก่อน
ขอเสียงหน่อย
อ่า เราก็ยอกโล่ไปทีนึงก่อนนะ เซฟตัวเองไปก่อนนะ อ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอเซฟตัวเองก่อนนะ ไว้ใจไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ย
ตรงนั้น
เราจะไม่ประมาทนะครับ เอ้ย อืม แหม
ระวังความมืดเอาไว้ให้ดีนะ
โอ้โห เนี่ยเป็นไง มีอีกชีวิตหนึ่งด้วย อย่าประมาทนะ อย่าประมาทเด็ดขาดไอ้พวกเนี้ย อันตรายจัด เอ้ย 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 <laughs> ขอฮิวหน่อย โอเค เดี๋ยวถ้าสตันมันได้ก็น่าจะ น่าจะสบายแล้ว
รับแล้วสินะ
โอเค
เริ่มการแสดงกันเลยไหม ความชั่ว
ฉันจะฆ่าแก
โอเค ตีไปนวดไป ค่อยๆนวดนะ
ปีกแห่งความมืด
เอาโอเค ติดเนตแล้ว ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดนะฮะ
เป็นเศษซากไปซะ
โอเค เรียบร้อยฮะ
ได้ลิ้มรสพลังแห่งความมืด
ผ่านแล้วผม สิบแปดขีดสิบ
หนำใจหรือยัง
โอ้โห
ได้ลิ้มรสพลังแห่งความมืดหนำใจหรือยัง
สดๆเลย เรียกได้ว่าเทคเดียวผ่าน เป็นไง
ได้ลิ้มรสพลังแห่งความมืดหนำใจหรือยัง
โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาดูอุปกรณ์สวมใส่ของผมดีกว่า อ่ะ ของใครเนี่ยผมใส่เป็น อ่า เซตต้านทานผลนะ <laughs> ถามว่าทำไมใส่เซตนี้ เอาไว้กันสถานะ ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับผม <laughs> อ่า ช่องแรกเป็นความเสียหาย critical แล้วก็ความเสียหาย critical นะฮะ สองอันเลย ต่อมาจะเป็น อ่า พลังโจมตีทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีทั้งหมด แหวนเนี่ยผมใส่เป็น อ่ แหวนอำนาจ ต่อมาเทโอ เทโอนี่ใส่เซตจุดอ่อนไปเลย จุดอ่อน แล้วก็ความเสียหาย critical แล้วก็พลังโจมตี พลังโจมตีนะ โอเค แหวนนี่ผมใส่ที่เขาแจกอะที่เกมเกมแจกอะ แต่ก่อนหน้านั้นผมก็ใส่แล้วแหละ มาเอลิเซียครับผม เอลิเซียนี่ใส่ต้านทานผลเหมือนกัน พลังโจมตี แล้วก็พลังโจมตี ส่วนนี้จะเป็นลดความเสียหายอัตราบล็อกนะฮะ แหวนอำนาจเหมือนกันครับ ต่อมาคามูระนี่ผมใส่เป็น speed เลยนะ speed ล้วนเลย แหวนนี่ใส่เป็น แหวนอมตะ skill นี่ผมยังไม่ได้อัพเลยนะ คามูระนี่ที่ผมใส่เป็น speed เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนจากใน arena นะ โอเค ส่วนพายเนี่ยเป็น critical เซต cri เลยนะ เซต critical สองช่องแรกโจมตีก็ใส่เป็น cri หมดเลย ต่อมาก็จะเป็นพลังโจมตี พลังโจมตี ใส่เป็นอมตะนะแหวนอมตะ อ่ะ สัตว์เลี้ยงก็เป็นน้องแมวธรรมดาธรรมดาเลยนะ ต่อมานะผม อีวานดิ ผมว่าสำคัญมากนะต้องมีอีวาน เพราะว่าอีวานเนี่ยมันมีโล่โล่เทียมให้เพื่อนถูกไหม เหมือนที่ตะเกียที่มันที่เดซี่มันออก skill ขจัด buff อะห้าเป้าเมื่อกี้ ศัตรูทั้งหมดใช่ไหมนั่นแหละ ถ้าผมไม่ได้ ใส่อีวานเข้าไปแบบไม่ได้เปิดก่อนเรียบร้อยเลย คือหายหมดหายทั้งทีมจริงๆ ผมลองแล้ว ผมลองกับอ่าลูดี้แล้ว ยกโล่ปุ๊บโดนแชร์ damage หายทั้งทีม จริงๆ หายทั้งทีมจริงๆเลย โรซี่ยังไม่ทันได้ใช้อ่า passive ที่แบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่อ่าไม่มี เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่รับผลกระทบจากการโจมตีประมาณหนึ่ง turn ถึงสอง turn อ่ะ เนี่ยเนี่ยยังยังไม่ทันได้แบบใช้ skill เนี้ยถ้าจำไม่ผิด อยู่ในสถานะคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดอ่ะยังไม่ทันได้อยู่สถานะนี้เลยนะตายแล้วคือหมดหลอด คือเลือด เก้าพันห้าร้อย หมดหลอด <laughs> โอเคฮะมาต่อกันครับผมเมื่อกี้แวะให้ความรู้นิดหน่อยนะฮะโอเคมากันต่อครับ นอกเนี่ยผมใส่เป็นเซตของต้านทานนะฮะก็มีผลเข้าเป้าหนึ่งชิ้น เอช พี หนึ่งชิ้น อัตราบล็อกแล้วก็อัตราบล็อกนะครับผม แหวนเนี่ยจะใส่เป็นแหวนอะไรก็ได้นะให้บวกสถานะเยอะๆไว้ก็พอ ถ้ามีเดทก็ดีนะ จะได้ช่วยกันตีกันติดติดเดท ต่อมาฮะต่อมาลูซี่อ่าลูซี่นี่ผมเปลี่ยนแล้วนะจากคลิปที่แล้วเพราะผมมีของแล้วนั่นเอง โรซี่นะฮะรูซี่รูซี่นี่ผมใส่เป็นพลังป้องกันพลังป้องกัน พลังป้องกันพลังไม่ใช่พลังป้องกัน เอช พี โอเคครับ <laughs> โอเคให้มันยืนได้นานนิดนึงนะโอเคเซตก็จะใส่เป็นเซตอ่าผู้พิทักษ์เซตป้องกันนั่นแหละ ต่อมาฮะคริสนะผมคริสก็จะใส่ ผลเข้าเป้านะฮะเป็นเซตหมอผีนะครับผม ช่องแรกเนี่ยใส่เป็นเข้าเป้าสองอัตราคริ ป้องกันเนี่ยใส่เป็นพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีนะฮะแหวนนี่ผมใส่เป็นแหวนเดทนะ ก็ผมมีแค่นี้เนาะ ธรรมดาแหละ <laughs> ยังไม่อัพ skill เลยนะ ต่อมาฮะต่อมานี่โรซี่โรซี่แม่พระของเราเนี่ย พลังโจมไม่ใช่สิ <laughs> ขออภัยฮะพลังป้องกันขอโทษคุณด้วยนะ อ่าแล้วก็ ผลเข้าเป้า และ เอช พี ลดความเสียหายแหวนนี้แน่นอนนะ แหวนเดทนะผมเพราะว่ามันตีสองเป้านะ ตีสองคนแบบเสี่ยงอะอะแบบติดสักนิดนึงอะไรอย่างงี้อะโอเค อันนี้ก็ใส่เป็นน้องลูนะฮะ ใครมีอะไรก็ใส่ได้นะผมเป็นพลังโจมตีก็ได้หรือป้องกันก็ดีนะผมว่าป้องกันน่าจะดีกว่า หาหาน้องป้องกันมาก็ได้นะ ถ้ามีใครแบบเหลือๆนะอันนี้อัตราบล็อก น้องป้องกันน่าจะน้องคนนี้หรือเปล่า อ่าคนนี้ก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการผ่านฝันร้าย สิบแปดขีดสิบ นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณ คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม ถ้าผมพลาดตรงไหนไปก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะฮะว่ามีเทคนิคอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะฮะช่วยๆกันนะครับผม ทั้งคุณและผมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคุณด้วยนะฮะที่เข้ามาดูผม ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ